อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink ค่ะ ลิซ่าอยู่ที่ไหนก็ปังนะคะ ใครๆค่ะ ต่างก็อยาก collab ร่วมงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะดังระดับโลกหลายๆท่านค่ะ อย่างล่าสุดแรปเปอร์ R&B คุณไทก้าค่ะ ก็ยังคงเพียรพยายามนะคะ ส่งรองเท้าคู่นี้ค่ะ มาเป็นของกำนัลให้กับน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ มีมาเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือเรกเก้สาวชาวโคลัมเบียค่ะ ที่เป็นศิลปินแนวเรกเก้แล้วก็ลาตินนะคะ ที่มีชื่อเสียงค่ะ นั่นก็คือคุณ KAROL G นะคะ เธอคนนี้ก็ดังมากๆค่ะ เพิ่งจะไปขึ้นคอนเสิร์ตเวทีโคเชล่านะคะ เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ล่าสุดค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ อีกรายค่ะ บอกว่าชื่นชอบ Blackpink นะคะ แล้วก็อยากจะ collab ร่วมงานกับลิซ่าค่ะ เธอค่ะตอบคำถามว่านะคะ ถ้าให้เลือก collab สักเพลงเนี่ย เธอนะคะอยากจะ collab เพลงอะไรนะคะ เธอก็บอกว่านะคะอยากจะ collab เพลง How You Like That นะคะของ Blackpink ค่ะ แล้วก็ยังปากหวานอีกด้วยนะคะ บอกว่ารักรักมากนะคะ รักจริงๆค่ะ อยากจะร่วมงานกับลิซ่าจริงๆนะคะอาจจะอยากจะทำงานด้วยกันนะคะ คงจะต้องรีบไปต่อแถวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแถวคงจะยาวนะคะไปถึงดาวเสาร์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ดูอย่างพ่องูเป็นตัวอย่างนะคะ 2 ปี 3 ปีนู่นนะคะ ขนาดว่าเป็นคิวแรกๆนะคะ ก็กว่าจะได้ปล่อยเพลง SG นะ นานมากจริงๆค่ะอุ้ยพอพูดถึงพ่องูนะคะ ขอหันไปดูความเคลื่อนไหวของแกสักหน่อยค่ะ ตารางงานเนี่ยคงจะแน่นมากๆนะคะ เห็นป้ายประกาศคอนเสิร์ตเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ และก็มีมาโพสต์รูปนะคะ Men at Work นะคะ เหมือนจะตัดพ้อกับชีวิตนะคะว่าต้องทำงานหนักมากแบบต่อเนื่องยาวๆไปนะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะ มีการรายงานตัวนะคะ ว่าอยู่ที่ปารีสด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็มีการโพสต์เป็นคลิปนะคะ หอไอเฟลสวยๆ อันนี้นะคะ เอามาให้ดูด้วยเหมือนกันค่ะคุณ KAROL G นะคะ ดูเอาไว้ค่ะ ถ้าอยากร่วมงานด้วยต้องรีบต่อแถวกันแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือข่าวดีของ IG ของเจนนี่ค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะมีผู้ติดตามนะคะ แตะทะลุ 66 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยใช้เวลานะคะประมาณ 1 เดือนพอดิบพอดีเลยนะคะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้าน follower แล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาข่าวอัปเดตนะคะของสาวๆมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ